สวัสดีค่ะนักศึกษา ขอต้อนรับนักศึกษาทุกคนนะคะ เข้าสู่การเรียนการสอนชุดวิชาการอ่านภาษาอังกฤษ 1 หรือว่า English Reading 1 ค่ะ วันนี้เราก็จะมาทำความรู้จักวิชานี้กันนะคะว่าใน 15 สัปดาห์นั้นเราจะเรียนหรือว่า พัฒนาทักษะการอ่านอย่างไรกันบ้างค่ะ ขอเริ่มต้นที่ประเด็นแรกเลยนะคะ ก็คือคำอธิบายรายวิชาค่ะ ชุดวิชานี้นะคะ จะพูดถึงการพัฒนาศัพท์โดยอาศัยบริบทค่ะ ก็จะมีการวิเคราะห์คำนะคะ แล้วก็การใช้พจนานุกรม อาจารย์ก็จะขอย้ำไว้ตรงนี้นะคะว่านักศึกษาจะมีโอกาสได้ใช้ภาษาอังกฤษแบบอังกฤษอังกฤษนะคะ เพราะว่าการเป็นนักศึกษาในแขนงวิชาภาษาอังกฤษนั้นนะคะ นักศึกษาจะต้องฝึกใช้พจนานุกรมชนิดนี้นะคะ ให้แม่นยำคล่องแคล่วเลย เราจะไม่ได้อ่านแค่ความหมายเดียวเท่านั้นนะคะ เราก็จะได้สังเกตวิธีการใช้คำศัพท์ แล้วก็ในบริบทที่ใช้ด้วยว่าคำศัพท์แต่ละอันนั้นต้องใช้ในบริบทอย่างไรค่ะ นอกจากนั้นนะคะ เราจะศึกษาเรื่องการอ่านแบบกวาดสายตาหรือว่า scanning นะคะ คำว่า scanning ก็คือหมายถึงเราอ่านเพื่อที่จะค้นหาอะไรบางอย่างนะคะ โดยมีจุดประสงค์ในใจอยู่แล้วนะคะ เช่นหาว่ารายละเอียดปลีกย่อยเช่นใครทำอะไรแบบนี้นะคะ ก็จะอ่านเป็นการหาคำตอบที่เจาะจงไปเลย นอกจากนั้นนะคะ เรายังมีกลวิธีการอ่านแบบข้ามคำที่จะได้ศึกษากันด้วยนะคะ หรือว่า skimming นั่นเอง skimming เนี่ยก็จะอ่านแบบข้ามคำ คือไม่ต้องอ่านทุกคำนะคะ เพื่อจะเข้าใจรายละเอียดของบทอ่านโดยรวมค่ะ นอกจากนั้นเรายังจะอ่านเพื่อจับใจความสำคัญนะคะ นักศึกษาจะมีการฝึกเพื่อที่หาใจความสำคัญของบทอ่านค่ะ เรามาดูกันที่วัตถุประสงค์ของชุดวิชานี้นะคะว่า ต้องการให้นักศึกษาเนี่ยศึกษาอะไรบ้าง และเพิ่มทักษะอะไรค่ะ อย่างแรกเลยนะคะก็คือต้องการให้นักศึกษามีความรู้เรื่องคำศัพท์ พัฒนาศัพท์จากการอ่านบทอ่านนะคะ แน่นอนศัพท์แต่ละครั้งเนี่ยที่เราเรียนรู้เพิ่มเนี่ย จะช่วยพัฒนาคลังคำศัพท์ของนักศึกษาได้นะคะ เราจะมาทำความรู้จักศัพท์กันให้ลึกซึ้งมากขึ้น อย่างที่2นะคะ เราจะเพิ่มพูนความรู้ทักษะและฝึกฝนกลวิธีที่จำเป็นค่ะ ในการอ่านบทอ่านภาษาอังกฤษ เพราะว่ากลวิธีการอ่านน่ะมีหลากหลายรูปแบบเลยนะคะ แล้วก็ สามารถหยิบจับมาใช้เนี่ยในสถานการณ์ที่แตกต่างกัน เราจะมีโอกาสได้รู้จักกลวิธีการอ่านที่เหมาะกับสถานการณ์แต่ละแบบค่ะ นอกจากนั้นนะคะ เราจะยังฝึกอ่านเพื่อจับใจความสำคัญ แล้วก็หารายละเอียดของบทอ่านนะคะ ซึ่งเป็นทักษะที่สำคัญมาก ไม่ว่านักศึกษาจะอ่านในภาษาอะไรก็ตามนะคะ นอกจากนั้นค่ะ เราจะมีโอกาสได้อ่านบทอ่านที่หลากหลาย ประกอบด้วยเนื้อหาประเภทต่างๆนะคะ อันนี้นักศึกษาไม่ต้องกลัวเลยนะคะ ว่าจะเบื่อหรืออะไร เราจะได้เจอบทอ่านที่หลากหลาย มีเนื้อหา และประเด็นต่างๆกันมากค่ะ สุดท้ายนะคะก็คือเป็นการ ใช้กลวิธีการอ่านและความรู้เรื่องศัพท์และสำนวนที่ได้เรียนมาสั่งสมมานะคะในแต่ละสัปดาห์เพื่อที่จะแชร์หรือแบ่งปันกับเพื่อนร่วมเรียนนั่นเองค่ะ เนื่องจากนักศึกษามสธ.เนี่ยอาจจะทำงานนะคะแล้วก็อาศัยในพื้นที่ที่แตกต่างกันนะคะแต่ละคนเนี่ยก็จะมีประสบการณ์ชีวิตหรือว่า background knowledge ที่แตกต่างกันสิ่งนี้เนี่ย นักศึกษาจะสามารถนำมาแชร์กับเพื่อนร่วมเรียนได้นะคะแล้วก็จะมีประโยชน์กับเพื่อนร่วมเรียนมากๆเลยค่ะ ลำดับต่อไปนะคะอาจารย์ขอพูดถึงช่องทางการติดต่อสื่อสารสำหรับชุดวิชานี้ค่ะ อย่างแรกนะคะในแพลตฟอร์มนี้ที่นักศึกษาเข้ามานะคะก็คือ e-learning นั่นเอง รายละเอียดของคอร์สทั้งหมดรวมถึงเนื้อหาของบทเรียนนักศึกษา สามารถอ่านแล้วก็ดาวน์โหลดได้นะคะจากใน e-learning ควบคู่ไปกับการอ่านเอกสารการสอนประจำชุดวิชาค่ะ นอกจากนั้นนะคะ ใน ช่วงเวลาที่อาจารย์จัดไว้ตามปฏิทินเราจะมีการ live chat กันนะคะ live chat นี้จะเป็นการพิมพ์โต้ตอบกันโดยใช้ข้อความค่ะ จะใช้เวลาประมาณ 1 ชั่วโมงนะคะในการ live chat แต่ละครั้งอาจจะมีประเด็นเนื้อหาที่อาจารย์หยิบยกมาเพื่อที่จะมาแลกเปลี่ยนกันนะคะนอกจากนั้นนักศึกษายังสามารถ สอบถามเกี่ยวกับเนื้อหาความรู้เนี่ยได้ในช่วงที่เป็น live chat ที่จัดไว้ให้ค่ะ นอกจากนั้นนะคะเรายังมีช่องทางที่เรียกว่าเว็บบอร์ดนะคะ ซึ่งจะสามารถเข้าถึงได้จากเว็บไซต์ของสาขาวิชาศิลปศาสตร์นะคะให้นักศึกษาเข้าเว็บไซต์ของสาขาวิชาแล้วก็เลือกหากระดานสนทนาค่ะนักศึกษาก็จะพบว่ามีเว็บบอร์ดของชุดวิชานี้ปรากฏอยู่เราจะใช้เว็บบอร์ดอันนี้นะคะในการแลกเปลี่ยนสื่อสาร นักศึกษาอาจจะมีข้อข้องใจที่คิดว่าเป็นประโยชน์ถ้าได้รับคำตอบแล้วเพื่อนๆเนี่ยจะสามารถ นำไปใช้ได้หรือว่าอาจจะมีข้อสงสัยแบบเดียวกันแบบนี้นะคะหรือว่ามีข่าวสารอัปเดตเนี่ยก็ช่องทางหนึ่งที่เราจะใช้ก็คือเว็บบอร์ดนี่เองค่ะ เข้ามาสอบถามหรือว่าโพสต์กันได้นะคะและอันสุดท้ายค่ะ หากมีข้อสงสัยหรือว่าต้องการปรึกษาอาจารย์ส่วนตัวนะคะสามารถอีเมลมาได้ที่กมลพรstou@gmail.com ได้นะคะ หลังจากนี้ค่ะจะเป็นการทำความรู้จัก ลงลึกกันนะคะว่าในแต่ละสัปดาห์รวมทั้งหมด 15 สัปดาห์เนี่ยนักศึกษาจะพบกับบทเรียนเนื้อหาเป็นอย่างไรบ้างนะคะอาจารย์ขอเริ่มที่โมดูลที่ 1 นะคะจะเป็นการ พัฒนาคำศัพท์ค่ะเราจะพูดถึง contextual clues นะคะซึ่งจะมีเนื้อหาต่อไปยังบทที่ 2 ก็คือ word analysis และ การใช้พจนานุกรมหรือ dictionary use นะคะนี่ก็จะเน้น เรื่องคำศัพท์เป็นหลักนะคะสำหรับ 2 โมดูลนี้ โมดูลที่ 3 จะถึงเวลาที่นักศึกษาได้ทำงานส่งในระบบนะคะถ้านักศึกษาเปิดเอกสารคู่มือชุดวิชาชุดนี้นะคะนักศึกษาจะเห็นคำอธิบายที่เป็น อยู่บนเว็บของ D4LP นะคะอันนั้นก็นักศึกษาไม่จำเป็นต้องอ่านนะคะขอให้ศึกษาวิธีการทำงานส่งแล้วก็เนื้อหา ของชิ้นงานเนี่ยจาก e-learning แทนนะคะอันนี้ขอย้ำนิดนึงว่าให้ศึกษาจาก e-learning แทนค่ะ ในโมดูลที่ 4 และ 5 นะคะจะเป็นเรื่องกลวิธีการอ่าน จะมี scanning นะคะ skimming reading for main ideas ที่อาจารย์ได้อธิบายคร่าวๆไปแล้วนะคะว่าแต่ละวิธีนั้นแตกต่างกันยังไงนี่ก็นักศึกษาสามารถเรียนรู้ลงลึกได้ในแต่ละโมดูลนะคะ หลังจากนั้นเราจะมีการทำงานชิ้นที่ 2 ส่งกันในโมดูลที่ 6 ส่วนโมดูลที่ 7 และ 8 จะเป็นการอ่านเพื่อ หารายละเอียดนะคะอันนี้ก็จะมีเนื้อหาค่อนข้างยาวเลย สามารถศึกษาได้จากเอกสารการสอนนะคะ ซึ่ง เป็นตัวเล่มหรือว่าจะดาวน์โหลดเป็นไฟล์ PDF บน e-learning ก็ได้นะคะ หลังจากนั้นเราจะทำ online practice 3 กันก็เช่นเดิมส่งใน e-learning เหมือนเดิมนะคะ จากนั้นโมดูลที่ 10 putting it all together เนี่ยนักศึกษาจะเห็นว่า มันจะชื่อคล้ายๆกันทั้งหมดเลยนะคะ ยาวไปจนถึง 11 12 และ 13 ในตั้งแต่โมดูลที่ 10 ถึง 13 นี้นะคะ putting it all together ก็คือ เราจะใช้วิธีการแบ่งเนื้อหาของบทอ่านเนี่ยตามประเด็นนะคะ ไล่มาตั้งแต่ arts and entertainment นะคะ จนถึงหัวข้อสุขภาพอย่าง health นะคะ science and technology แล้วก็ปิดท้ายด้วย global issues นะคะ บทอ่านที่หลากหลายเนี่ยก็จะทำให้นักศึกษาเปิดโลกนะคะเข้าใจมากขึ้นว่าอะไรบ้างที่เกิดขึ้นรอบตัวเรา แล้วก็อะไรที่เกิดขึ้นไกลตัวเราในภูมิภาคอื่นๆของโลกนะคะจะเป็นการ เพิ่มความรู้ให้นักศึกษา ทั้งพัฒนาทักษะการอ่าน แล้วก็ในประเด็นต่างๆที่สำคัญที่ควรจะรู้เกี่ยวกับเรื่องรอบตัวเรานะคะ และโมดูลที่ 14 ก็จะเป็นโมดูลที่นักศึกษาทำงานร่วมกับเพื่อนร่วมเรียนค่ะ และสุดท้ายโมดูลที่ 15 ก็จะเป็นการเรียนรีวิวเนื้อหาทั้งหมดค่ะ มาถึงการวัดและการประเมินผลในชุดวิชานี้บ้างนะคะ คะแนนของนักศึกษาจะแบ่งออกเป็น 2 ส่วนด้วยกันค่ะ ส่วนแรก 40% นะคะ จะมาจากการทำกิจกรรมส่งในระบบ e-learning อาจารย์แนะนำว่าให้นักศึกษาทำ online practice ทุกอันส่งอย่างสม่ำเสมอนะคะ เพื่อเป็นการพัฒนาทักษะการอ่านนะคะ แล้วก็จะได้มีคะแนนตรงนี้เก็บไว้นะคะ 40% คะแนนส่วนที่ 2 อีก 60% นะคะ จะมาจากการเข้าสอบปลายภาคของนักศึกษาค่ะ อย่างไรก็ดีนะคะ หากนักศึกษาไม่เข้ามาทำงานส่งในแพลตฟอร์ม e-learning การคิดคะแนนของชุดวิชานี้ จะเปลี่ยนเป็น 100% มาจากการสอบนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นทักษะการอ่านเนี่ยจะพัฒนาได้นะคะ และพัฒนาได้อย่างดีด้วยถ้าเกิดว่าเรามีโอกาสได้แลกเปลี่ยนกับตัวอาจารย์เอง แล้วก็กับเพื่อนร่วมชั้นเรียน เพราะฉะนั้น track ที่อาจารย์แนะนำเนี่ยก็จะเป็น track ที่ให้นักศึกษาเนี่ยเข้ามาทำงานส่งในระบบ e-learning ค่ะ มาทำความรู้จักกับงานที่จะต้องส่งบนแพลตฟอร์มกันนิดนึงนะคะ อย่างที่อาจารย์เกริ่นไว้คร่าวๆนิดนึงแล้วเมื่อสักครู่สำหรับโมดูล 3 6 และ 9 นั้นนะคะ จะเป็นงานเดี่ยวทั้ง 3 ชิ้นเลย แต่ละชิ้นจะมีคะแนนเก็บทั้งหมด 10 คะแนนนะคะ รวมทั้งหมด 3 ชิ้นก็จะเป็น 30 คะแนนค่ะ ส่วนในโมดูลที่ 14 ที่นักศึกษาจะทำงานกลุ่มร่วมกับเพื่อนร่วมเรียนนั้น คะแนนจะมี 2 ส่วนนะคะ ก็คือส่วนที่ตรวจงานกลุ่มออกมาแล้วได้ 8 คะแนน แล้วก็จะมีคะแนนที่เพื่อนประเมินให้แยกออกจากกันอีก 2 คะแนนค่ะ จะรวมเป็น 10 คะแนน ทั้งหมดงาน 4 ชิ้นก็จะเป็น 40 คะแนนนะคะ โอเค ทีนี้เรามาดูกันว่าทำไมเราถึงจะต้องเรียนวิชาการอ่านภาษาอังกฤษ 1 ด้วยนะคะ ข้อแรกเลยก็คือเป็นเรื่องของความสำคัญของการอ่านนั่นเอง การอ่านที่สั่งสมมาเรื่อยๆนะคะ อย่างสม่ำเสมอ แล้วก็อ่านอย่างกว้างขวางในเรื่องของประเภทของตัวบทเนี่ย จะทำให้นักศึกษาเป็นคนที่รอบรู้นะคะ เข้าใจมนุษย์ เข้าใจสังคม เข้าใจวัฒนธรรมต่างๆ มากขึ้นนะคะ แล้วก็จะทำให้นักศึกษาเนี่ย เป็นคนที่พร้อม เป็นนักศึกษาที่พร้อมนะคะสำหรับการเรียนในชุดวิชาต่อไป เมื่อเราเรียนการอ่านภาษาอังกฤษ 1 แล้วนะคะ ชุดวิชาต่อไปที่เราจัด กระเช้าไว้ให้นักศึกษาเรียนลำดับต่อไปก็จะเป็นการอ่านภาษาอังกฤษ 2 ซึ่งจะเป็นการอ่านที่ลึกนะคะแล้วก็เฉพาะประเภทมากขึ้นค่ะ นี่ก็จะเป็นการเตรียมความพร้อมนักศึกษาก่อนนะคะในการอ่านภาษาอังกฤษ 1 นอกจากนั้นนะคะเรายังมีคอร์สอื่นๆที่นักศึกษาจะได้ลงเรียนใน โปรแกรมของเรานะคะ สำคัญเลยคือการอ่านเนี่ยจะเป็นขุมทรัพย์ที่ทำให้นักศึกษาเนี่ย พัฒนาทักษะการเขียนได้นะคะ เราจะไม่มีทางเขียนได้ดีเลย ถ้าเราอ่านน้อย อ่านไม่หลากหลายนะคะ เพราะฉะนั้นชุดวิชานี้จะพานักศึกษาฝึกทักษะการอ่าน อ่านให้มากขึ้น อ่านให้กว้างขวาง ให้ลึกซึ้งมากขึ้นนะคะ เพื่อที่นักศึกษาจะได้เขียนได้ดีขึ้น นะทั้งการนำเสนอนะคะ แล้วก็การเลือกคำที่จะใช้ด้วยค่ะ นอกจากนั้นนะคะ เรายังต้องเรียนวิชาแปล ซึ่งจะมีการแปลจากไทยเป็นอังกฤษ อังกฤษเป็นไทยนะคะ ก็ เพราะฉะนั้นถ้าเรารู้ศัพท์นะคะ และมีการอ่านที่แข็งแรงแล้วเนี่ย เราก็จะสามารถนำมาใช้ในการแปล ได้อย่างดีเลยค่ะ โอเค คำแนะนำเล็กๆน้อยๆนะคะ ของอาจารย์ในการเรียนชุดวิชานี้ให้มีความสุขสนุกและประสบความสำเร็จนะคะ อาจารย์อยากจะให้นักศึกษาจัดสรรเวลาในแต่ละวันสำหรับการฝึกทักษะการอ่านนะคะ อาจจะไม่ต้องเยอะมาก 2-3 ชั่วโมงนะคะ แต่ละคนเนี่ยมีเวลาว่างไม่เท่ากัน แต่อย่างน้อยเนี่ยขอให้จัดเวลาทุกวันนะคะ ความสม่ำเสมอเนี่ยจะสามารถช่วยเราได้ อย่างน้อย 15 นาทีเลือกอ่านบทอ่านที่เราสนใจ อาจจะเป็นหัวข้อที่นักศึกษาต้องการรู้นะคะ หรือสนใจเป็นพิเศษตามความสนใจอย่างนี้ก็ได้นะคะ ไม่เป็นไร ขอให้เลือกอ่านเป็นภาษาอังกฤษค่ะ แล้วเราก็จะฝึก ทักษะการอ่านเนี่ยได้จากการอ่านอย่างสม่ำเสมอนะคะ นอกจากนั้นอาจารย์ขอให้สังเกตไปด้วยนะคะ ในขณะที่นักศึกษาอ่านบทอ่านต่างๆ ว่าเขามีการเลือกใช้คำอย่างไรนะคะ ไวยากรณ์เนี่ยนำมาใช้ไหม เมื่อเอามาใช้แล้วมันเปลี่ยนคำหน้าตาของคำเนี่ยเปลี่ยนไปอย่างไรบ้างนะคะ นักศึกษาได้เห็นคำที่มีรากศัพท์เดียวกันเนี่ย แต่ว่าเปลี่ยนหน้าตาไปเนี่ยเป็นรูปแบบไหนบ้าง อยากจะให้คอยสังเกตแล้วก็เก็บจดจำไว้นะคะ เพื่อที่จะนำมาใช้ได้ในอนาคต แล้วก็ จะเป็นการเพิ่มคลังคำศัพท์ของนักศึกษาด้วยนะคะ แล้วก็จะได้สังเกตบริบท ในการอ่านแต่ละครั้งว่า คำไหนใช้กับบริบท ไหนอย่างไรนะคะ ในประเด็นที่ต่างกันเราอาจจะเลือกใช้ศัพท์ไม่เหมือนกันแบบนี้เป็นต้นค่ะ จบแล้วนะคะสำหรับ การปฐมนิเทศของชุดวิชาการอ่านภาษาอังกฤษ1นะคะ อาจารย์ก็ขอให้นักศึกษามีความสุขและสนุกกับการอ่าน บทอ่านที่หลากหลายนะคะ กลวิธีการอ่านในรูปแบบต่างๆ แล้วก็นำไปประยุกต์ใช้ในการเรียนชุดวิชาต่างๆ แล้วก็ ใช้ในชีวิตประจำวันด้วยนะคะ ก็ขอให้นักศึกษา โชคดีกับการเรียน การทำงานส่ง แล้วก็การสอบด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ